สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ ก็ใกล้เวลาจะเลิกงานแล้ว ได้เลิกดียามดีนะ เรามา อ ออกกำลังกาย ให้แก่นกกันนะครับ มาดูว่า นกเขาออกกำลังกายยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนกกันใกล้ๆนะครับ จะแนะนำว่าตัวไหน ชื่ออะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่านกแต่ละตัวเนี่ยมีชื่อด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ใส่ไข่ด้วย ไปครับผมจัดไป นี่ครับตัวแรกของเรานะครับ นี่ตัวแรกตัวแรกที่อยู่บนเสานะครับ นี่อยู่ที่สูงเลยครับ ตัวนี้นะครับชื่อ ชื่อเจ้าเบิ้ลนะครับ เจ้าเบิ้ลตัวนี้ครับ เป็นนกของพี่เขา อ่าเจ้าเบิ้ล นี่ต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อน นี่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนี้ ชื่อว่าเจ้าริกครับ ชอบริกอย่างแรงนะครับ ริกสมชื่อนะครับ เนี่ย ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปอยู่ไม้ขาวดำนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้ายา นี่ คือเจ้ายานะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไป ตัวถัดไปครับนี่ชื่อเจ้าดุนะครับ ดุดุก็ดุสมชื่อคือชอบชอบริก ชอบขู่เพื่อนครับและตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปตัวถัดไปนี่ตัวถัดไปกรงสวยงามมากกรงไม้ขาวดำทั้งใบนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าด้วง ว่าจุกโค้งเหมือนเจ้าด้วงนะครับ อ่าเรามาดูตัวที่อยู่กรงบินมั่งนะครับกรงบินนี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ชื่อ ชื่อชัสสีนะครับ ชื่อเหมือนคนเลย ชัสสีนะครับ ตัวเนี้ย จะเบิ้ล เป็นตัวเบิ้ลมือหลัก เป็นตัวเบิ้ลอาชีพนะครับ เป็นตัวเบิ้ลอาชีพ เนี่ยเขาเขาจะบินไปบินมานะครับ เวลาเขาอยู่ในกรงบิน นะครับ เนี่ย อ่า ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ ชื่อโอนะครับ ชื่อโอ ชื่อเหมือนคนเลย ชื่อเหมือนคนเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ เขาจะบินไปบินมาออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพดี ของนกก็เหมือนเรานะครับ เย็นๆอากาศแจ่มใสแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายกัน นะครับ
พูดใช้ได้เลยตัวนั้นตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวแข็งแรงแน่นอนตัวนั้น
อืม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ก็ทำความรู้จักนกกัน พอหอมปากหอมคอนะครับ เย็นๆนะครับ ก็ ก็มีผมก็คือไม่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับนกมากก็คือศึกษาไปเรื่อยครับศึกษา ศึกษาไปเรื่อยๆว่านกเป็นยังไงการเป็นอยู่เขาเป็นไงนะครับ อ่า ก็ใครชอบ ยังไงก็โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับผมซับรีสลิปน็อตครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม